พูดถึงในส่วนของสุพรรณนิดนึงครับ ปีนี้ ทีสองด้วยความที่ไม่มีถ่ายทอดสดด้วยส่วนหนึ่งทางสุพรรณรับมือยังไงบ้างครับกับปัญหาตรงนี้
ก็เรื่องถ่ายทอดสดก็ให้ทางทีมมีเดียครับเขา ดูว่ามีวิธีทางไหนว่างที่เราจะถ่ายทอดสดว่าจะผ่านช่องทางไหนคนดูได้ครบทุกคนแล้วก็ได้ดูครบทุกแมตช์ของที่สุพรรณเตะ ก็ให้ทางมีเดียศึกษาอยู่ตอนนี้ก็เวลาก็ใกล้ก็ก็ มีความชัดเจนเริ่มมากขึ้นแต่ว่าก็คงต้องดูทิศทางโดยรวมของแต่ละทีมว่าเขาจะดำเนินการยังไงแล้วก็น่าจะต้องไปด้วยกันสำหรับทีสอง
มองตรงนี้ถือว่าเป็นความเสียหายหรือว่ามีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับสุพรรณในปีนี้
ถามว่าเสียหายไหมผมว่าเสียหายทั้งทั้งระบบเลยนะตั้งแต่ Thaileague ลีกสองลีกสามเสียหายหมดเลยเพราะว่าการถ่ายทอดสดมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ กีฬาฟุตบอลที่ที่มันดังกันทั่วโลกไม่ว่า จะเป็นประเทศไหนเขาก็ต้องถ่ายทอดสดกันให้รู้ทั้งทั้งทั้งประเทศนะแต่พอประเทศไทยเรื่องถ่ายทอดสดมีปัญหาก็เกิดผลกระทบทุกคนครับทุกลีกด้วย
แล้วอย่างนี้ครับในส่วนของสุพรรณบุรีเองโอเคครับ เรื่องในส่วนของมีเดียก็ส่วนหนึ่ง ตรงนี้ครับสุพรรณเองก็มีการเลือกเสริมทัพเสริมทีมอย่างต่อเนื่องวางแผนยังไงบ้างครับกับปีนี้
ก็การเสริมทีมก็คือเหมือนเดิมครับให้ให้ทางโค้ชสถาพรเขาเลือกตัวก็ ทางทางทีมบอร์ดก็ก็ให้เต็มที่สำหรับ ทีมโค้ชเลือกตัวที่เขาจะได้ตัวที่เขาพอเหมาะกับงบประมาณที่เราให้ไปก็อยู่หลังจากนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของทีมครับว่าว่าเขาจะพาทีมไปได้ไกลแค่ไหนอย่างปีที่แล้วก็พาไปทีมได้ได้โอเคเลยติดอันดับเพย์ออฟซึ่งปีนี้ก็ก็หวังจะพัฒนาขึ้นจากปีที่แล้วครับ
ในแง่ของนอกสนามครับอย่างเพราะว่าด้วยความที่สิทธิประโยชน์ตรงนี้มันหายไปนิดนึงสุพรรณวางแผนยังไงบ้างครับเรื่องของสิทธิประโยชน์
อ่าสิทธิประโยชน์ก็ดูหลายๆอย่างครับทั้งทั้งทั้งในประเทศแล้วก็ ภายในจังหวัดด้วยหรือทั้งทั่วประเทศของของสปอนเซอร์ที่ที่ให้เรามาก็คือมีการคุยดีลก็พยายามจะให้ผลประโยชน์มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้